ใครร้องได้ช่วยกันร้องด้วยนะครับเพลงนี้ รอมาตั้งนานแต่ละคืนก็คอยฝันไป เธอมาเมื่อไร แค่สักคนที่ใจฉันไป มีเพียงแต่เงา ที่วันวันเดินเคียงฉันมา รอคนสบตา และก็มาต่อเติมหัวใจวันนี้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอได้พบเธอได้ทักทายเพียงได้มองแววตาจาก ก็กลายเป็นมากกว่า ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร ไม่ใช่เธอ อันไหนขอดูมืองามๆทุกคนหน่อยแล้ว สุดยอด วันคืนที่รอ หมดไปแล้วเมื่อได้พบเธอ การเจอกับเธอ ตอบคำถามที่ค้างทั้งหมดใจ ฝันไว้แค่ไหน แต่วันนี้มันเกินฝันไป ในคนมากมาย ฉันโชคดีที่เราพบกันวันนี้ แค่เสี้ยวนาทีที่เจอได้พบเธอได้ทักทายเพียงได้มองแววตาพร้อมกันเลย สุดยอดมากเมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใครแต่ใช่เธอ มีใครที่เป็นเหมือนเธอแค่เธอปรากฏตัวก็รู้เลยเธอคือคนในฝันเดินออกมา จากฝัน ก็กลายเป็นมากกว่าฝัน ฝันกลายเป็นจริงขึ้นมา เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคนจาก ฝัน ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร จาก ก็กลายเป็นมาก เมื่อในเวลานี้มีเธอทั้งคน ก็กลายเป็นมากกว่านั้น เมื่อเธอได้เดินเข้ามา หนึ่งคนที่มองหาไม่เคยใช่ใคร แต่ใช่เธอ ขอบคุณครับ แหม พอจบเพลงก็กรี๊ดดังเลย ตอนอยู่ในเพลงไม่ช่วยกันร้องเลยอ่ะ ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่เพลงที่ร้องไม่เป็น ตายแล้ว ดีจริงๆเลยนะครับเป็นแฟนคลับคุณภาพนะฮะ คือถ้าเกิดชีวิตนี้ เพลงนักร้องคนอื่นเข้าหูฉันไม่ฟัง นะฮะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากจริงๆฮะ จริงๆนะ ปากหวานไปเรื่อยอ่ะ นะแหมเราก็เห็นอยู่หรอกนะเวลาที่เธออ่ะไปกรี๊ดใครต่อใครก็ไม่รู้ นะ โอ้โหพร่ำเพ้อคนอื่นอะไรเงี้ยบางทีก็แท็กรูปเราไปในรูปเขาด้วย เราเห็นแล้วปวดใจจริงๆเลยนะฮะแต่ขอดื่มน้ำนิดนึงนะฮะ เก็บกดอะไรมาปล่อยให้หมดนะฮะ เต็มเต็มที่เลยครับ เชื่อเลยนะครับ นะ ก็นะครับมีอะไรอยากคุยกันไหมครับพวกเรา ฮะ คิดถึงใช่ไหม คิดถึงเหมือนกันเนี่ยถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่เลย นะฮะ
แต่มันเป็นไปไม่ได้ไง ไม่งั้นก็มาแล้วนะฮะ อะไรนะครับ มาเป็นหมอที่นี่ อืมต้อง ต้องดูก่อนอะไรนะบ้านหนูว่าง มีห้องว่างหรือว่า หรือว่า ห้องหนูก็ได้ ตายแล้วชอบตรงที่หนูเป็นคนรักนวลสงวนตัวมากนะฮะ คือพี่จะให้พี่ไปนอนห้องหนู แล้วหนูจะไม่นอนในห้องกับพี่ ดีจริงๆเลยนะฮะตายแล้วนะฮะ อ่ะนะฮะก็ มาวันนี้นะฮะเขาให้มาร้องสี่เพลงเองอ่ะนะ จริงๆอยากอยู่นานตอนแรกวางแผนแล้วว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะเสร็จงานเนี่ยที่ภูเก็ตนะหลังเลิกงานนะเราก็จะชวนแฟนคลับไปกินข้าวกันนะครับ ไปนั่งดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันเลยครับอยู่ริมทะเลอะไรเงี้ยเราก็จะให้แฟนคลับใส่บิกินี่เล่นน้ำกับเรานะฮะ โอเคถึงแม้ว่าบิกินี่จะไซส์ใหญ่ไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะฮะเราก็อยากอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้นะครับต้องบินกลับแล้วอะไรเงี้ยนะเออแต่รอบหน้ามาเที่ยวใหม่นะ พาเที่ยวด้วยนะ <laughs> ดีดีนะฮะอ่ะนะครับ มาร้องอีกหนึ่งเพลงกันดีกว่านะฮะอีกหนึ่งเพลงก็ อะไรนะ อย่าพึ่งด้วย ก็ไม่รู้จะคุยอะไรอ่ะ ฮะ โอ้โหพอบอกไม่รู้จะคุยอะไรมาเลย คำถามกับนักข่าวนะฮะเรียนเหนื่อยไหมล่ะฮะเรียนเหนื่อยครับเรียนเหนื่อยนะฮะ ก็ เรียนค่อนข้างหนักนะฮะก็ใครจะเป็นหมอก็คิดดีๆก่อนแล้วกันนะครับใครไหนใครอยากเรียนหมอไหมยกมือขึ้นหน่อยฮะ เอาไหนใครอยากเป็นแฟนหมอยกมือขึ้นหน่อยฮะ ตายแล้วนะฮะ ชอบตรงนี้นะฮะ เรื่องพุ่งตรงก่อนขอให้บอกนะฮะ ของเราสมัยนี้ไม่ชอบอ้อมค้อมเนาะยืนบิดบิดม้วนๆเนี่ยไม่ได้นะ ไม่ได้นะเราต้องพุ่งตรงเข้าหาผู้ชายนะถือว่าทำได้ถูกต้องนะ เอา เออ อ่ะนะครับ มาร้องเพลงกันต่อดีกว่ากับเพลงนี้ร้องน่าจะทุกงานแล้วอ่ะคิดว่าเพลงนี้เนี่ยต้อง ดังสุดเสียงนะต้องช่วยกันร้องให้ได้นะช่วยกันร้องดังๆนะใครร้องไม่ได้ก็ถ่วงงานถ่วงงานไปก่อนนะ โอเคนะครับกับเพลงนี้นะฮะคุณและคุณเท่านั้นครับ